ทางเข้าใช่ไหมตอนแรกอ่ะ แล้วไหนบ้านที่ล้มอะครับ อ๋อคือต้นไม้มันทับเลยเหรอ
ประมาณตี 3
ช่วงนั้นฝนตกหนัก
ใช่ค่ะ แล้วก็หยุดแล้วเริ่มหยุดแล้วพอหยุดแล้วทีนี้เสียงไม้มันเริ่มลั่น
เออ เออ เออ
ลั่นแล้วเราก็ เอ๊ะ เริ่มมองว่าเอ๊ะมันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วก็ลูกบอกสักพักก็มีเสียงเหมือนไม้หลุด
เออ
ก็ลูกก็ออกไปดูบันได
เออ อ่า
มันหลุดมาก่อน
ครับ
แต่ว่ามันติดโต๊ะ
เออ
ก็เลยแบบว่าไม่ได้คุยลงมา
เออ
ถึงพื้น ก็คือคาอยู่ ก็ลูกก็บอกแม่ไม่ดีแล้วนะเราก็บอกเออ คือจะทำยังไงกันดี เพราะว่า
อืม
ฝนก็ตกแล้วนี่เมื่อตี 3ตี 4อย่างเงี้ยจะทำยังไงก็แข็งตอนแรกก็ยังแข็งใจอยู่ว่าดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวเช้าเราค่อยออก
ครับ
ยืนได้ประมาณยืนมองอย่างเนี้ยค่ะว่าเออเราจะทำยังไงดีเพราะว่าฝนมันก็ยังปล่อยๆอยู่
เออ ระหว่างตัดสินใจอ่ะ
ใช่10 นาที
เป็นไงฮะ
พึ่ง
ลงมาทั้งหลังเลย
ทั้งหลังเลยค่ะ
บ้านมันลงเองหรือว่ามีต้นไม้ทับ
บ้านลงเองเลยค่ะ
อ๋อบ้านลงเองเลย
ใช่
แล้วตอนนั้นเป็นไงพอมันลงเสร็จปั๊บ
คือแบบ ตาค้างกันทั้งคู่คือแบบต่อหน้าต่อตาเลยเหรออย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม
แม่ ถ้าเราไม่ออกอ่ะ แย่แน่ๆ
อืม
เพราะลงมาแบบว่า ไม่ได้เอียงไปทางใดทางหนึ่งนะคะ
คือลงฟุบทั้งหลัง
ใช่เหมือน
แต่พอดีเราอยู่ตรงจุดที่โอเคอยู่
เราออกมานอกบ้านแล้วไง
อ๋อ
เราออกมานอกบ้านแล้ว
ออกมานอกบ้านแล้ว
ก็คืออยู่หลังบ้าน
อ่า
หลังบ้านคือ
คือถนนเนี่ยคือเป็นทางหน้าบ้านถูกไหม
นอก ใช่ค่ะ
ข้างหลังบ้านคือมีสวนนิดนิดหน่อย
ใช่ใช่แต่มัน
ด้านข้างก็เป็นสวน
ใช่
อ๋อแต่เราอยู่หลังบ้านปลอดภัยแล้ว
แล้วก็แต่ อยู่หลังบ้านใช่มันมีทางที่เราออกมามันเหมือนกับว่ามันเป็นส่วนของห้องน้ำ
อ่า
อ่า เราก็เลยออกมาใช่
อยู่ตรงนั้น แต่ว่าทีนี้พอพูดมาแล้วออก
10 นาที
เราออกนอกบ้านไม่ได้แล้วเพราะติด
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะบ้านลงมาทั้งหลังเลย
ใช่หาทางออกไม่ได้
แล้วก็ อ่ะแล้วทำไงเราขอความช่วยเหลือยังไงบ้าง
ก็ยืนคุยกันสัก5 นาทีว่า
เออ
เราจะติดต่อใครก่อนจะคุยกับใครจะอะไรยังไงเพราะว่า
อ่า จะแจ้งใคร
จะแจ้งใครแล้วทีนี้ ก็ประมาณพอสัก10 นาทีได้เนี่ยแหละค่ะก็หนูก็เลยบอกลูกว่า เออโทรหา กู้ภัย
อืม
1669ลูก
อืม
ต้องโทรขอความช่วยเหลือเพราะว่าเราออกไม่ได้
อืม
แล้วนี่มันก็เหมือนว่า
มืดด้วยอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะคือมันก็กลัวค่ะเพราะว่าข้างหลังมันเป็นป่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลัวพวกสัตว์มีพิษอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ